ลองตีตื้อไป ไม้สองนั้นแล้วครับเรียบร้อย ใส่ปลาเกลือ อุ้ย กัด แต่ไม่ตาม กัดสองดอกเลย เหยื่อยังไม่ลงมุดน้ำเลยอยู่บนผิวน้ำกัดไปสองดอก พอลง <laughs> พอมุดน้ำปุ๊บแม่งไม่เอาตามเลย ไม่ตามเลยเดี๋ยวลองย้ำดู